สวัสดีครับ พวกเรากลุ่มเครื่องปั้นดินเผาตำบลสทิงหม้ออำเภอสิงหนครจากกลุ่มที่สี่นะครับ เครื่องปั้นดินเผาตำบลสทิงหม้อถือเป็นศิลปะวัฒนธรรมแขนงหนึ่ง เป็นภูมิปัญญาของบรรพบุรุษที่ได้ตกทอดไว้ถึงทุกวันนี้ กลุ่มของพวกเราจึงได้เล็งเห็นถึงความสำคัญในเรื่องนี้นะครับ จึงได้นำการทำเครื่องปั้นดินเผาของตำบลสทิงหม้อมาพัฒนาต่อเพื่อให้คนรุ่นหลัง ได้ศึกษาต่อไปครับ
การเปลี่ยนแปลงที่ได้จัดทำขึ้นให้เป็นตัวสินค้า โดยกลุ่มเราเล็งเห็นว่าในปัจจุบันนั้นเครื่องปั้นดินเผาไม่ได้เป็นที่รู้จักในแวดวงของคนรุ่นใหม่ ซึ่งกระแสเครื่องปั้นดินเผานั้นซบเซาลงมาก และผู้คนส่วนใหญ่ก็ไม่ได้ใช้งานตัวเครื่องปั้นดินเผานั้นเหมือนแต่ก่อน เลยเป็นที่มาว่ากลุ่มของเราจะมาช่วยแก้ปัญหาในส่วนนี้ โดยการนำความเป็นสมัยใหม่มาร่วมกับความเป็นวัฒนธรรมและภูมิปัญญาท้องถิ่นของตำบลสทิงหม้อให้ไปร่วมกันได้ และเป็นที่รู้จักในวงกว้างมากขึ้น
ความเกี่ยวเนื่องกับเรื่องวัฒนธรรมในท้องถิ่น การออกแบบที่ตอบสนองต่อความต้องการในปัจจุบัน คือการดีไซน์สมัยใหม่ มักจะมีความทันสมัยและใช้งานได้หลากหลาย แต่ก็ยังรักษาคุณสมบัติของเครื่องปั้นดินเผาที่ให้ความรู้สึกแข็งแรงและทนทาน เช่น การออกแบบลวดลายโดยให้มีลักษณะร่วมสมัยในปัจจุบัน แต่ก็ยังคงใช้วัสดุจากเครื่องปั้นดินเผา การเชื่อมโยงนี้ทำให้เครื่องปั้นดินเผาสามารถเข้าถึงกลุ่มผู้ใช้ใหม่ ๆ และตอบสนองความต้องการที่หลากหลายได้มากขึ้น ในขณะที่ยังคงเคารพและรักษาคุณค่าของวัฒนธรรมดั้งเดิม
จุดประสงค์ในตัวผลิตภัณฑ์ของเรานะคะ คือการสนับสนุนให้บุคคลในปัจจุบันมองเห็นคุณค่าในตัวของผลิตภัณฑ์ค่ะ และอนุรักษ์ไว้ซึ่งภูมิปัญญาท้องถิ่น สุดท้ายนะคะ เพื่อให้ผลิตภัณฑ์ของเราปรับเข้ากับยุคสมัยค่ะ และจุดประสงค์ของธุรกิจของเรานะคะ คือการสร้างกำไรจากการจำหน่ายผลิตภัณฑ์ดังกล่าวค่ะ ส่วนเป้าหมายของธุรกิจของเรานะคะ คือการเกิดกำไรขึ้นภายใน สอง ปี จากการจำหน่ายผลิตภัณฑ์ดังกล่าวค่ะ
ในส่วนของ product และความยากต่อการลอกเลียนแบบนะครับ ตัวของเครื่องปั้นดินเผาสทิงหม้อนั้น จะมีความแตกต่างจากที่อื่นตรงที่เนื้อของเครื่องปั้นดินเผาเนี่ยครับจะมีความเนียนกว่าที่อื่นๆนะครับ ยังมีสีแดงเข้มกว่าเมื่อเผา เพราะว่าดินที่นำมาใช้นะครับไม่เหมือนกับที่อื่นครับและอัตราผสมก็ไม่เหมือนกับที่อื่นนะครับ
โดยลายที่ทางกลุ่มเรานำมาเลือกใช้นะครับ จะมีทั้งหมด สี่ อย่างครับ ก็คือ หนึ่ง รูปปั้นนางเงือก สอง ดอกเฟื่องฟ้า สาม ทะเลสาบสงขลา แล้วก็ สี่ เกาะหนูเกาะแมวครับ โดยหนึ่งนะครับรูปปั้นนางเงือกครับรูปปั้นนางเงือกเนี่ยถือเป็นแลนด์มาร์คสำคัญของสงขลาเราเลยครับซึ่งตั้งอยู่ที่หาดสมิหลาครับ สองดอกเฟื่องฟ้า โดยดอกเฟื่องฟ้าเนี่ยถือเป็นดอกไม้ประจำจังหวัดสงขลาครับ
สามนะครับคือทะเลสาบสงขลาครับ โดยทะเลสาบสงขลาเนี่ยเป็นทะเลสาบที่ใหญ่ที่สุดในภาคใต้นะครับ และเป็นทะเลสาบที่มีชื่อเสียงในสงขลานะครับ ทั้งยังเป็นศูนย์รวมของวัฒนธรรมหลายอย่างในสงขลาด้วยครับ สุดท้ายนะครับคือ สี่ เกาะหนูเกาะแมวครับ ซึ่งเกาะหนูเกาะแมวเนี่ยถือเป็นแลนด์มาร์คสำคัญอีกแห่งหนึ่งของสงขลาเลยนะครับ เป็นเกาะที่อยู่คู่กันและมีเรื่องเล่าตำนานเกี่ยวกับเกาะนี้มาอย่างช้านานครับ
ไพร ราคาเครื่องปั้นดินเผาของกลุ่มพวกเรานะคะ จะขึ้นอยู่กับชนิดและขนาดของเครื่องปั้นดินเผาค่ะ แต่ละขนาดก็จะมีราคาแตกต่างกันออกไป จะอยู่ในช่วงราคา หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทถึง สี่ร้อย บาทนะคะ กลุ่มเราจะมีขนาด S M L และราคาของเครื่องปั้นดินเผาแต่ละชิ้นขึ้นอยู่กับงานฝีมือและลวดลายนั้นๆค่ะ เพราะเป็นงานทำมือต้องใช้ฝีมือในการวาดลายและเพ้นลายลงไปบนเครื่องปั้นดินเผาค่ะ ราคาก็จะขึ้นอยู่กับความยากง่ายในการวาดด้วยค่ะ
โปรโมชั่นการส่งเสริมการตลาด มี สี่ แบบ คือ หนึ่ง โฆษณา โดยเราจะมีการโฆษณาการขาย เช่น การขายซื้อ หนึ่ง แถม หนึ่ง เพื่อกระตุ้นลูกค้าให้เข้ามาซื้อในตัวสินค้า สอง ประชาสัมพันธ์ เรามีการประชาสัมพันธ์ทางเพจ Facebook Instagram TikTok เพื่อให้ลูกค้าเข้าถึงตัวสินค้าได้ง่าย และได้รู้เรื่องราวที่มาที่ไปของเครื่องปั้นดินเผา สาม ขายโดยบุคคล เราจะมีหน้าร้านที่ขายโดยพนักงานในร้าน เป็นการขายในเชิงการพูดโน้มน้าวให้ลูกค้าได้สนใจในตัวสินค้า สี่ การส่งเสริมการขาย คือ หนึ่ง ลด สอง แลก สาม แจก สี่ แถม ลด เราจะมีการลดราคาในช่วงโปรโมชั่นที่ซื้อครบ สามร้อย บาท รับส่วนลดไป ห้าเปอร์เซ็นต์ แลก เราจะมีให้ลูกค้าสะสมสแตมป์ในแต่ละครั้งที่ซื้อจะได้สแตมป์ไปหนึ่งดวง เมื่อสะสมครบตามกำหนด สามารถนำมาแลกเป็นเครื่องปั้นดินเผาขนาดเล็ก หรือขนาดไหนก็ได้ตามจำนวนสแตมป์ที่สะสมได้ แจก จะมีการจัดกิจกรรมให้เล่นเกม ตอบคำถามต่างๆ เกี่ยวกับเครื่องปั้นดินเผา หากลูกค้าตอบถูกจะได้รับเครื่องปั้นดินเผาขนาดเล็กไปเป็นรางวัล แถม ก็คือหากลูกค้าท่านใดซื้อครบ หนึ่งร้อย บาท เราจะมีน้ำหรือขนมเล็กๆน้อยๆ แถมให้เพื่อเป็นสิ่งตอบแทนในการซื้อสินค้าของเราค่ะ
เพลย์ ความสามารถทางการตลาด จำหน่ายโดยการไปเปิดร้านตามงานที่จัดแสดงโชว์สินค้าและผลิตภัณฑ์ต่างๆ และรับออเดอร์จากช่องทางออนไลน์ไม่ว่าจะเป็น เฟซบุ๊ก ไลน์ และอินสตาแกรม
ความต้องการสินค้าทางการท่องเที่ยว หนึ่ง จัดให้เป็นของที่ระลึกในงานประจำจังหวัด สอง จัดเป็นของที่ระลึกในการประชุมสัมมนาต่างๆของจังหวัด สาม มีการจัดให้นักท่องเที่ยวเข้าชมและได้ลองทำเครื่องปั้นดินเผา และทำเป็นในรูปแบบของฝากประจำจังหวัด เพื่อส่งเสริมการท่องเที่ยวภายในชุมชน สี่ จัดบูธเพื่อออกงานที่ส่งเสริมวัฒนธรรมภายในจังหวัด
สรุปผลตอบรับจากการทำ ผลิตภัณฑ์ จากเครื่องปั้นดินเผาของชาวสทิงหม้อในรูปแบบใหม่ๆ คือการวาดรูปนางเงือกหรือการวาดรูปเกาะหนูเกาะแมว เพื่อเพิ่มเพิ่มมูลค่าในชิ้นงานนั้นทำให้สามารถขายได้ง่ายในสังคมปัจจุบัน และสามารถสร้างกำไรและรายได้เพิ่มเติมให้แก่ชุมชนสทิงหม้อมากขึ้น ต่อครอบครัวและต่อชุมชน จุดประสงค์คือการสร้างกำไรภายในระยะเวลา สอง ปีทำให้ผู้คน และสถานที่ท่องเที่ยวในตำบลสทิงหม้อเป็นที่รู้จักกว้างขวางมากยิ่งขึ้น การนำความรู้ในวิชาเศรษฐกิจสร้างสรรค์มาปรับใช้ในการทำผลิตภัณฑ์นี้สามารถสร้างรายได้เพิ่มเติมให้แก่ชุมชน และ จังหวัดสงขลาให้เป็นที่รู้จักมากขึ้นจากการขายผลิตภัณฑ์เครื่องปั้นดินเผาที่มีความสวยงามมากยิ่งขึ้น และสามารถ เป็นที่เชิดหน้าชูตาของจังหวัดสงขลาได้